ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านก่อนอื่นใหม่ที่จะแนะนำนะครับในการเร่งการสุกแก่คุณภาพของทุเรียนจากชัยพฤกษ์อโกรเทคขุงและชัยพฤกษ์เขาระยาก็คือ โนลังจังกึมบวกกับอันยอง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลี สารในส่วนของโนลังจังกึมนั้นก็จะประกอบไปด้วยเมทไทโอนีน และก็มีสตีวิโอไซด์มีคุณสมบัติในการเร่งเนื้อทุเรียนการเข้าสีเหลืองสวยงาม ส่วนทริปโตเฟนบวกแมกนีเซียมบวกซัลเฟอร์ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างแป้งน้ำตาล ให้ได้คุณภาพเร่งการสุกแก่ของผลเพิ่มความหวานนะครับ มีทั้งเรื่องของสีเรื่องของกลิ่น นี่เป็นผลิตภัณฑ์จากในส่วนของบริษัทราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ บริษัทแบล็คแพนเตอร์อ g กริเทคและบริษัทบลูฟล็อกอินเตอร์เคมจำกัด
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด ช่วงพลิกลูก Black พลิกช่วยให้ขึ้นลูกเร็ว คั่วผลใหญ่และเหนียว ช่วยลดการหลุดร่วง สูตรพิเศษเห็นผลเร็ว Black Simino เป็นสาหร่ายสูตรพิเศษบวกอะมิโน จากประเทศเกาหลี ช่วยเร่งการสะสมอาหาร ช่วยเร่งขยายขนาดของผล ช่วยให้ผลโตเร็วและมีคุณภาพที่ดี Black Calbo แคลเซียมบวกโบรอนอะมิโนคีเลต เพิ่มการผสมเกสร เพิ่มการติดผล ลดการหลุดร่วง อัตราการใช้ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา
บริษัท JAM Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร 7 30 10 เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอกทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เจนไนท์ป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอกผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ 10-20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ลุยจิอะมิดา 35% เนื้อครีมกำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยแป้งแมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนเพลี้ยกระโดดเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งอัตราการใช้ 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรโพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืชเช่นโรครากเน่าโคนเน่าโรคยอดเน่าโรคราน้ำค้างไม่มีพิษตกค้างป้องกันโรคพืชปลอดภัยจากโรคพืชอัตราการใช้ 30-40 ต่อน้ำ 20 ลิตรหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ บริษัท Bullfrog Interchem กับสารปัจจัยพิเศษในกลุ่มพลังงานกลุ่มกระตุ้นการเจริญเติบโตหรือปุ๋ยราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของธาตุอาหารกลุ่มพลังงานจาก Black Panther Agritech ก็จะต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาส่วนผลิตภัณฑ์จากในส่วนของบริษัท JAM Tech พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ นี้เป็นวันมหาสงกรานต์ของปีพุทธศักราช 2567 สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะแนะนำนะครับในการเร่งการสุกแก่คุณภาพของทุเรียนจากชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์เขาระยาก็คือโนลังจังกึมบวกกับอันยองซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีสารในส่วนของโนลังจังกึมนั้นก็จะประกอบไปด้วยเมไทโอนีนและก็มีสตีวิโอไซด์มีคุณสมบัติในการเร่งเนื้อทุเรียนการเข้าสีเหลืองสวยงามส่วนทริปโตเฟนบวกแมกนีเซียมบวกซัลเฟอร์ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างแป้งน้ำตาลให้ได้คุณภาพเร่งการสุกแก่ของผลเพิ่มความหวานนะครับมีทั้งเรื่องของสีเรื่องของกลิ่นนี่เป็นผลิตภัณฑ์จากในส่วนของราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์บริษัท Black Panther Agritech จำกัด สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นการตอบประเด็นคำถามในข้อสงสัยจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับว่าในส่วนของปีนี้ทุเรียนที่สวนของพี่น้องเกษตรกรนะ ค่อนข้างจะ ไม่โตพัฒนาการช้า ผลมีขนาดเล็กแล้วก็ส่วนใหญ่จะกลายเป็นผลทุเรียนที่ตกไซส์ ประเด็นตรงนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไร มันเป็นเพราะทุเรียนแตกใบอ่อนใช่หรือไม่ หรือว่าเป็นเฉพาะเรื่องของการจัดการให้น้ำให้อาหาร ทั้งที่ในส่วนของ ประเด็นการจัดการก็คือปุ๋ยก็ให้น้ำก็ให้นะครับ แล้วทุเรียนเหล่านี้เนี่ยมาถึงวันนี้ อายุมันก็ เยอะแล้ว ยังสามารถที่จะทำให้ทุเรียนเหล่านี้โตขึ้นอีกต่อไปได้หรือไม่ พี่รัชกรครับจริงๆแล้วในเรื่องนี้เนี่ยเราได้จัดทำเป็นคลิปขึ้นมาคลิปหนึ่งตอบประเด็นคำถามว่าทุเรียน เมื่ออายุ 90 วันเขาหยุดโตใช่หรือไม่ คำตอบซึ่งเราตอบไปในคลิปนั้นก็คืออาจทั้งจะใช่และไม่ใช่นะครับทั้งนี้เนี่ย พี่รัชกรจะต้องย้อนกลับไปดูในสาระตรงนี้ได้ทาง YouTube นะครับผ่านทาง YouTube ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ย้อนข้อมูลกลับไปได้นะครับไปติดตามฟังตรงนี้ในประเด็นที่ว่าทุเรียน 90 วันนั้นหยุดโตแล้วหรือยัง ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูในประเด็นคำถาม ก่อนอื่น ในส่วนของพัฒนาการของทุเรียนเนี่ยผมจะไล่เป็นลำดับ แล้วก็ในแต่ละลำดับเนี่ยเราก็จะแสดงภาพให้เห็นใน สิ่งที่อธิบายต่อเลยว่า ภาษาของผลทุเรียนมันเป็นตัวบอกได้ดีที่สุด ลำดับแรกครับก็คือหลังจากดอกบานเนี่ย ไปในระยะ 30 วันก็เป็นระยะติดผล จาก 30 วันไปจนถึง 60 วันก็เป็นระยะสร้างเปลือก สร้าง เมล็ดภายใน ระยะนั้นเนี่ยเป็นระยะที่ค่อนข้างจะเห็นการเจริญเติบโต ทั้งในส่วนของ ขนาด รูปทรง แต่พอผ่านจากระยะ 60 วัน มาจนถึง 90 วันเป็นระยะที่ 3 มันเป็นระยะของการสร้าง เปลือก สร้างเนื้อ เป็นการสร้างเปลือกสร้างเนื้อ ยังไม่ได้สร้างแป้งแต่เป็นการสร้างสีไปในตัว นี่คือส่วนของ ประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจ โดยเฉพาะในระยะตั้งแต่ 60 70 80 ถึง 90 วันน่ะเป็นระยะที่เขาต้องการพลังงานสูงสุดในการที่จะมา ส่งเสริมการเจริญเติบโต สิ่งที่เขานำมาใช้ในการเจริญเติบโตของผลนั้นผ่านมาทางขั้ว จากขั้วผ่านมาทางกิ่งจากกิ่งผ่านมาทางใบ ดังนั้นให้เข้าใจครับว่าการเจริญเติบโตของผลนั้นมาจากระบบรากดูดซับน้ำซึ่งเป็นตัวทำละลายธาตุอาหารแล้วส่งขึ้นผ่านทางท่อน้ำทางแกนในของต้นไปสู่ใบหลังจากนั้นใบก็จะส่งพลังงานมาที่ผลย้อนจากใบผ่านกิ่งไปขั้วลงมาที่ผลแล้วก็ ลงมาถึงก้นผล เพราะฉะนั้นในตัวที่จะเป็นการเคลื่อนย้ายตั้งแต่ขึ้นไปด้านบน แล้วจากด้านบนคือจากใบลงมาที่ผล เป็นองค์ประกอบของน้ำ เราสรุปได้เป็นประเด็นตรงนี้ว่า ประการแรก ในคำถามนั้น ได้ถามว่า เป็นเพราะการแตกใบอ่อนใช่หรือไม่ถูกต้องครับ การแตกใบอ่อนนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ ถ้ามองในแง่บวกก็คือเขาสร้างโรงครัวใหม่ที่เป็นโรงครัวที่มีประสิทธิภาพ แต่ในระหว่างที่เขาสร้างนั้นเนี่ยมันจะต้องถอยย้อนกลับข้อมูลไปดูว่าพื้นฐานใบเดิมเป็นอย่างไร ปรากฏว่า ในทุกๆปี ใบเก่า ใบเดิมยังพอดีอยู่ เขาก็แบ่งสรรปันส่วนพลังงานเนี่ยไปเลี้ยง ใบอ่อนรุ่นใหม่แล้วก็ไปเลี้ยงผล อันนี้คือในธรรมชาติเดิม แต่เนื่องจากปีการผลิตนี้ สภาวะฝนตกในเดือนกุมภาหรือเดือนมีนา จากสภาวะความหนาวเย็นจากกระแสลมนะครับเดือนกุมภาแล้วก็มาเจอฝน แล้วก็มาเจอร้อน จัด เกิดสภาวะการถ่ายใบ เกิดอาการถ่ายใบครับพอถ่ายใบเสร็จนั่นหมายความว่าใบเก่าหรือโรงครัวขาดประสิทธิภาพ เท่ากับว่าโรงครัวเก่าเสียหายโรงครัวใหม่ใช้พลังงานมาก ดังนั้น ผลก็ต้องชะงักการเจริญเติบโตในระยะตั้งแต่ 50 60 70 80 วัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งผมก็ได้เรียนไว้แล้วว่าถ้าภายในระยะเวลา 20 วันเรากู้สถานการณ์ตรงนี้ไม่ได้เนี่ย เขาจะเป็นการบิดเบี้ยวแล้วก็ ชะงักถาวร นี่คือคำตอบที่ สามารถตอบได้ว่าปีนี้มันมีเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงอากาศทำให้ทุเรียนเกิดการแตกใบอ่อนแล้วเกิดอาการถ่ายใบเก่า แต่ถ้าไม่ถ่ายใบเก่า โรงครัวตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะเป็นโรงครัวที่มีประสิทธิภาพ นี่คือเหตุสำคัญในส่วนที่1นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนที่2ส่วนที่2ก็คือเราอธิบายไว้แล้วว่าระบบการเจริญเติบโตเนี่ยมันก็มาจากในดินมีรากเป็นตัวดูดซับน้ำเป็นตัวละลายธาตุอาหาร เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าในระหว่างของ การที่เราจะดันทรง หรือเร่งผลให้เจริญเติบโต ตั้งแต่ 60 ไปถึง 90 วันเนี่ยมันเป็นระยะที่สำคัญ ถ้าเราจะมาเร่งตอนหลังไม่ทันครับเพราะฉะนั้นน้ำธาตุอาหารหลักปุ๋ยทางระบบรากปุ๋ยบำรุงผลธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมจะเป็นในรูปของอาหารเสริมในรูปเม็ดหรืออาหารเสริมในรูปน้ำของทีมเกษตรทีเคซอยต่างๆเราก็ต้องให้อันนี้คือทางระบบรากซึ่งเป็นระบบหลัก โดยมีน้ำเป็นตัวองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นในระยะเวลาตรงนี้แหละครับถ้าหากว่า พี่น้องเกษตรกรสวนใดก็ตามที่ยังคงดึงระดับน้ำไว้ ให้ปริมาณที่ไม่เพียงพอ ความสามารถในการดูดซับหรือในการส่งไปที่ใบและจากใบย้ายมาที่ผลก็จะต่ำ ดังนั้นผลก็จะชะงักการเจริญเติบโต ถ้าในภาษาชาวสวนเขาเรียกว่าดันหรือส่ง ตรงนี้ ทั้งในด้านของเวลาและการปรับความถี่ อย่างเช่นเคยให้3วันครั้งก็จะเป็นวันเว้นวันหรือ2วันครั้งอันนี้คือปรับความถี่ ส่วนในด้านของเวลานั้นอยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องเกษตรกรก็แล้วกัน เช่นเคยให้มากเว้นห่างก็มาปรับเป็นถี่แต่น้อยถอยเวลาลงได้ ตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญนะครับ เพราะน้ำจะเป็นตัวทำละลายแล้วน้ำที่ผมอธิบายไว้แล้วว่าน้ำในต้นครับ น้ำในต้นเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยว่าเขาสูญเสียไปจากอากาศ จากกระบวนการเจริญเติบโตเขาก็จะต้องมีน้ำจากในระบบรากขึ้นมาทดแทน ในเมื่อปีนี้เป็นปีที่สภาวะอากาศร้อนอุณหภูมิสูงจัดน้ำในต้นเนี่ยไม่สมดุล ก็เป็นเหตุที่สองที่ทำให้เกิดการชะงักการเจริญเติบโตก็คือผลไม่โต เป็นเหตุที่สอง เป็นไปได้อย่างแน่นอนในส่วนที่3ครับ ผลผลิตต่างรุ่น ปีนี้เป็นปีที่พี่น้องเกษตรกรจะสังเกตว่าทุเรียนที่อยู่ผลด้านบนของครึ่งทรงพุ่มด้านบน โตไวโตเร็วและก็โตดีแต่ครึ่งทรงพุ่มด้านล่าง จะชะงักแคะแกน อาจจะมีเหตุจากปัจจัย2ประการก็คือ ผลรุ่นด้านบนเป็นดอกรุ่นพี่เป็นผลรุ่นพี่ ส่วนด้านล่างเป็นผลรุ่นน้อง เพราะฉะนั้นผลรุ่นน้องต้องรอผลรุ่นพี่อันนั้นก็คือกรณีถ้าเป็น2รุ่นแต่ในคำยืนยันของพี่น้องเกษตรกรบอกเป็นดอกรุ่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าดอกรุ่นเดียวกันเป็นคำตอบได้เลยครับว่าพื้นที่ใดก็ตามที่เป็นพื้นที่ที่ได้รับแสงน้อยนะครับการสังเคราะห์แสงน้อยอันเนื่องมาจากอยู่กิ่งด้านล่าง ย่อมมีประสิทธิภาพในการผลิตพลังงานหรือกระบวนการสังเคราะห์แสงต่ำ เมื่อความสามารถในการผลิตพลังงานต่ำ ผลก็จะต้องชะงักการเจริญเติบโตอันนี้เป็นส่วนที่เราพบ แต่พี่นักกรที่ได้สอบถามมาบอกมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันเป็นทั้งต้น มูลเหตุหลัก มาจากข้อที่2และข้อที่1ครับก็คือแตกใบอ่อนการจัดการน้ำอาหารของเราไม่ดีพอ หรือเราอาจจะจัดการน้ำไม่เพียงพอ ทีนี้มาดูในส่วนของประเด็นต่อมา จากสภาวะอากาศ ต้องเข้าใจนะครับว่าไม้ผลของเรานั้นเป็นไม้ผลร้อนชื้น ความร้อน เท่าไหร่ ถ้าเราจะอ้างว่าเอ้าอุณหภูมิมันร้อนจัด แต่ประเด็นผมก็อยากจะถามย้อนกลับแล้วทำไมสวนอื่นเขาโตทำไมสวนเราไม่โตล่ะ นี่เป็นองค์ประกอบที่ต้องเข้าใจครับว่า ความร้อนจะอุณหภูมิเท่าไหร่เราแก้ไม่ได้แต่สิ่งที่เราแก้ได้คือสร้างบรรยากาศภายในสวนนะครับก็คือการให้น้ำอย่างเพียงพอการรักษาระดับน้ำในดินการรักษาระดับน้ำในต้น ส่วนที่ท่านจะไปสร้างบรรยากาศเทียมนะผมไม่ได้จะเห็นด้วยนะครับเพราะว่าเวลานี้เนี่ยน้ำจะให้ทุเรียนเรายังไม่พอแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเป็นการสูญเสียน้ำ จากสภาวะในเวลาที่พืชเขาก็อยู่ในจังหวะของการระมัดระวังตัว คือใบเขาปกป้องตัวเองแล้ว ทีนี้ประเด็นต่อมา คำถามเหล่านี้เนี่ยผมก็ให้เป็นคำตอบด้วยมูลเหตุ สิ่งหนึ่งที่จะเป็นการพิสูจน์ได้นะครับว่าทุเรียนในสวนของเราการจัดการน้ำธาตุอาหารดีพอหรือไม่เนี่ยก็มีภาษาของผล ผลโตน้ำสดใสน้ำเขียวนะครับ ลักษณะของใบก็สดใส ใบค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์พื้นเต็มไปด้วยวัชพืช อันนี้ก็คือเป็นตัวบ่งบอกในสภาพสวน สภาพใบและก็ที่ผล แต่ถ้ากรณีที่ผล ชะงัก หนามแห้ง ลักษณะของ ขั้วและผล ค่อนข้างจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนอันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกได้อย่างดี ประเด็นตรงนี้ มาเจอคำถามอีกคำถามหนึ่งอาจจะเป็นคำถามที่สำคัญคือแล้วถึงเวลานี้เนี่ย เรายังแก้ไขได้ไหม พี่รัชกรครับผมจะต้องตอบตามประเด็นที่เราได้เคยอธิบายไว้ใน คลิปที่ผ่านมา พี่รัชกรไปย้อนดูได้ทางช่องทาง YouTube ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี กรณีคำตอบที่ว่าทุเรียนเรายังโตได้หรือไม่เนี่ยเราต้องไปดูที่ภาษาของผลเท่านั้น ตัวที่จะบ่งบอกได้ว่าทุเรียนเรายังโตได้ ก็คือปลายหนามของทุเรียนที่สวนเนี่ยจะบานชุดไหนก็ช่างครับเราอาจจะไม่ต้องไปย้อนอดีต แต่ปลายหนามยังเป็นสีชมพูหรือเป็นสีชมพู ปนน้ำตาลอ่อน คำตอบตรงนี้บอกว่าทุเรียนของเรายังโตได้อีก20วัน อีก20วันจากนี้ไปเนี่ยเรายังเร่งโตได้ นะครับให้เข้าใจตรงนี้เป็นส่วนที่1สรุปก็คือปลายหนามเป็นสีชมพูบางส่วนอาจจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2หนามในระหว่างร่องพลู หนามในระหว่างร่องพลูจะยังไม่แยกออกจากกันคือหนามเนี่ยจะเป็นเหมือนพีระมิด เขายังตันอยู่ก็แสดงว่ายังโตต่อแต่ถ้าหนามยุบลงตัวตีนหนามยุบปลายหนามเรียวตรงนี้อาจจะเป็นเฉพาะบางส่วนของทุเรียนที่ ขาดแคลนน้ำขาดแคลนอาหารขาดแคลนปัจจัย เขาอาจจะแสดงอาการยุบของหนามแต่ปลายหนามยังเป็นสีชมพูอยู่ก็แสดงว่ายังโตอยู่ได้ ประการที่3ร่องในระหว่างตีนหนามยังเป็นสีเขียว ก็ยังคงเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าทุเรียนเหล่านี้ยังโตได้ รวมถึงในลักษณะตัวพลูหรือร่องพลูยังไม่เบ่งพอร่องพลูยังไม่เบ่งเต็มที่ก็คือการสร้างเนื้อยังไม่เต็มที่หนามเขาจะอยู่วางตัวเป็นระเบียบ แต่เมื่อใดก็ตาม ที่เขาเจริญเติบโตและพัฒนา ร่อง ของหนามในระหว่างตรงกลางพลูตรงที่เวลาสุกแล้วเราแกะออกเขาดีดตีโค้งหนีออกจากกัน นั่นเป็นคำตอบว่าทุเรียนเหล่านี้จะไม่โตแล้ว นะครับเพราะเขาดีดออกจากกันเต็มที่แล้วดังนั้นถ้าเขายังไม่ดีดออกหนามยังเรียงตัวเป็นปกติก็เป็นคำตอบว่าทุเรียนของเรายังโตได้เมื่อเรายังโตได้ เราก็จะต้องเพิ่มน้ำเพิ่มอาหารเพิ่มปัจจัยเข้าไปทั้งในทางระบบรากเป็นหลักทางใบและที่ผลก็เป็นการตกแต่งอีกส่วนหนึ่ง ตรงนี้ ยังสามารถที่จะเร่งการเจริญเติบโตได้ ก็ย้ำว่าจะเป็นภาษาที่ผล แล้วก็เราก็จะดูต่อไปว่าในลักษณะทุเรียนเนี่ยมันจะโตจากด้านบนจากผ่านขั้วผลลงมาด้านบนแล้วก็ไล่การเบ่งพลูลงมาถึงด้านล่าง บางครั้งเราอาจจะผลว่าทำไมก้นทุเรียนเรายังแหลม ก็นั่นหมายความว่าถ้าทุเรียนก้นแหลม เราก็ย้อนกลับไปดูองค์ประกอบ3อย่างคือ ปลายหนามสีชมพูร่องหนามสีเขียวหนามยังไม่ยุบตัว ร่องหนามยังไม่หนีออกจากกันเรายังดันส่งมาได้อีกถึงก้นผลเวลาที่เราดันตรงนี้ก็อีกประมาณ20วันตรงนี้ ยังเป็นเวลาที่เราสามารถเร่งการเจริญเติบโตได้ คือประเด็นผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ว่าถึงแม้ว่าทุเรียน ในสวนของเรากับสวนข้างเคียง บานพร้อมกัน คำว่าทุเรียนบานพร้อมกันมันต้องเก็บเกี่ยวพร้อมกันใช่หรือไม่ คือถ้าในคำตอบของระบบของพวกนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญระบบราชการเขาบอกใช่ แต่ถ้าในความจริงของเราชาวสวนบอกว่าไม่ใช่ เพราะอะไร 1. ถ้าทุเรียนแตกใบอ่อน การสุกแก่จะเลื่อนออกไปประมาณเกือบ20 วัน 2. ถ้าทุเรียนผลผลิตน้อย การสุกแก่จะเร็วมาอีก15 วัน ถ้าผลผลิตดกมากการสุกแก่จะช้าออกไปอีก20 วัน อากาศที่ร้อนแห้งแล้งทุเรียนจะสุกแก่เร็วขึ้นมาอีกประมาณ 7-10 วัน สวนที่มีการจัดการดีบริหารจัดการดีให้น้ำดีอาหารดีรวมถึงมีการแตกใบอ่อนในช่วงของเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็หรือมีนาปลาย ตอนนี้ใบยังไม่เต็มที่ ก็ยังสามารถที่จะโตต่อไปได้อีกเพราะฉะนั้นระยะเวลาการเก็บเกี่ยวมันก็จะยืดออกไปนะครับเราดูจากคุณสมบัติ องค์ประกอบตรงนี้จึงตอบได้ว่า ไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้ว่าจะต้องเก็บเกี่ยวภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้ ให้ดูจากภาษาของผล ที่เขาแสดงออก เพราะฉะนั้น ในประเด็นคำตอบ ทุเรียน ถ้ากรณีที่จะไม่โตแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ลักษณะของขั้วแข็งขั้วยุบตัว ขั้วสาก น้ำตรงบริเวณด้านบนของผล ตรงที่จะติดกับขั้วเนี่ยหนามเขาเริ่มขยายตัวแล้วหุ้มเข้ามาจนถึงก้านผล เป็นส่วนที่สอง ปลายหนามแห้งเป็นส่วนที่สามหนามยุบตัวเป็นส่วนที่สี่ตัวล่องพลูหนามตีแบะออกจากกัน เรียกว่าแบะเต็มที่ตั้งแต่ด้านบนหัวผลจนมาถึงก้นผล เป็นประการที่ห้า ล่องหนามเป็นสีน้ำตาลเป็นสะเก็ดประการที่6แล้วก็ บริเวณก้นผล น้ำตรงบริเวณก้นผลตีหงายกลับไปด้านหลัง เป็นประการที่6ถ้าเป็นอาการแบบนี้ เราไม่สามารถที่จะไปเร่งให้เขาโตได้ก็ต้องให้เขาสุกแก่ไปตามกลไกตามธรรมชาตินี่เป็นการใช้ภาษาของผลที่เป็นตัวบอก พี่นักกรต้องเข้าใจนะครับว่า ในเมื่อทุเรียน เขาหยุดชะงักการเจริญเติบโต จากการขยายผลก็เป็นเรื่องของการสุกแก่เราก็ต้องไปในแนวทางนี้เราจะไปเร่งส่งอย่างไรนั้นก็คงไม่สามารถที่จะ ไปแก้ไขปัญหาได้ เพราะถ้าการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะต้องเป็นการสนับสนุนหรือส่งเสริมการเจริญเติบโตของทุเรียน60ไม่ได้ก็70วัน80วัน90วันยังได้อยู่ แต่นี่หมายความว่าทุเรียนเขาหยุดโตแล้วเพราะนั้นในประเด็นคำตอบก็คือ ภาษาที่ผลเป็นตัวบอกเท่านั้นเองว่า เรา ควรจะ ให้เขาสุกแก่ตามกลไกทางธรรมชาติหรือเรายังสามารถที่จะไปเร่งให้ผลโตได้ก็เป็นคำตอบสาระในเช้าวันนี้ครับ รวมถึงในส่วนของมุมมองจากพี่นศกรที่บางครั้งท่านก็มีข้อมูลนะครับว่าเราหวังว่าเราจะรอสถานะราคาเพราะทุเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเราคาดว่าเราจะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงประมาณสักปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภาถ้าเรายืดระยะเวลาออกไป เราก็คาดว่าปริมาณผลผลิตชุดใหญ่หมดไปราคาก็จะปรับตัวขึ้น ตรงนี้ สามารถทำได้หรือไม่ ก็เป็นประเด็นครับว่าเราสามารถที่จะดำเนินการได้หรือเราทำได้แต่ทางนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จ สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะต้อง กลับไปเป็นผู้ตัดสินใจเองคือภาษาของผล คำว่าภาษาของผลคืออาการของผลที่บอกว่าทุเรียนแก่จัด เราก็ต้องปล่อยให้เขาสุกแก่หรือต้องเก็บเกี่ยวเพราะว่าทั้งในด้านของการคัดในด้านของน้ำหนักในด้านของการสูญเสียด้านการตลาด คือถ้าเป็นทุเรียนแก่จัดสุกจัดเราอาจจะโดนคัดออกก็ฝากไว้เป็นแง่คิดมุมมองเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันในวันปีใหม่นะครับสวัสดีครับ